สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าเมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าพีเจ88เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ็มมาเล่นเกมอันแมวหน่อยนะครับผมนะก็ทุน 15,000 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 200เลยละกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ 15,000ลุยครับผม มา งามเก้ากับเกมแมวหน่อยอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยเล่นตะเกมแมวหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้อง เอาโอเคนะครับผมนะช่องป่าแมวผมก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่โดนแบนไปนะครับผมนะเดี๋ยวก็แบนเดี๋ยวก็ปลดแบนขออยู่นี่แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็บินเดี๋ยวก็ไม่บินอยู่นี่จักกะเอียงนะครับผมนะคอยก็งงกับ YouTube นะครับช่วงนี้นะครับผม YouTube อารมณ์มันแปรปรวนนะครับสงสัยเมนจะมานะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวก็บินเดี๋ยวก็บินจักเอียงนะครับผมคอยก็งงคือกัน อย่างช่อง channel ช่อง900,000ก็ sub ของข่อยนั่นนะเรียบร้อยไปเฝ้าพระอินทร์แล้วครับผมบิน อันเมื่อวานนี้นะครับผมนะช่องป่าแมวก็บินนะครับ แต่ก็กลับมาแล้วข่อยก็งงคือกันเนาะเดี๋ยวก็บินเดี๋ยวก็บ่บินอยู่นี่แหละมันแบบไหนวะสนุกข่อยงงอยู่นี่ สวยงาม บินก็บินนะครับผมก็ตามภาษาแหละครับผม <laughs> มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับสายนี้นะครับผม ใครอยู่ได้นานกว่ากันก็คนนั้นแหละนะครับผมนะเอา ช่องก็เยอะนะครับช่องไหนอยู่ได้นานกว่ากันก็ช่องนั้นว้าย เอฟกิกระเปิม 16,000 เน้นๆไม่ก็เอฟกิกระเปิมสวย ไม่ก็เอฟกิกระเปิมมีบอมีบอไม่ก็เอฟกิกระเปิมมีบอมีบอเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ 17,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมเปิดแรกแหกมันนะครับกับเกมแมวหน่อยครับพี่น้องเอ้ยฟาดมา 21,000หนักหนักเน้นๆนะครับผมนะสวยงาม ใส่ตัวครับผมใส่ตัวไปครับผม เปิดมาใหม่เรียกเขาได้กำไรไป 6,800 นะครับผมก็เอาก็ยังถือว่าดีกว่าเจ๊งนะครับผม อาจากไหนก็ฝากติดตามหน่อยละกันนะครับผมนะสำหรับป่าแมวนะครับผมโอ้ยกระท่อนกระเทียนเหลือเกินนะครับช่วงนี้ YouTube นะครับผมนะ เดี๋ยวก็บินนะก็บินนะครับมันทำไม่ต่อเนื่องนะครับผม บัดแล้วบัดแล้วเอฟเก็บกระเป๋าอู้เสียดายดอกพูดหน่อยพูดนะครับผมเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับ 7,900 หวานเจี๊ยบนะครับผมนะสวยงาม มา พอหนักหนักเนียนบัดแล้วบัดแล้วบัดแล้วเอฟเก็บกระเป๋าสวยมีบ่มาอีกแล้วว้ายเอฟเก็บกระเป๋ามีบ่ เว้ยเรียบร้อยแล้วครับรางวัลใหญ่แตกนะครับ เอา บางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับมาอีก 6,700 นะครับใกล้แล้วครับพี่น้องเอ้ยใกล้ได้ทุนขึ้นแล้วครับผมตอนเหนียว เอาคูณ16มาหนักๆเนียนๆนะครับผมนะ โอ้ยเงียบกิ๊บเลยครับผม free spin อีลีนะครับผมเอาคูณ18เข้าไปนะครับมาขอ combo ต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยเอาคูณ20เข้าไปแล้วนะครับมาขอใช้งานเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เก็บกระเป๋า10,000เนียนๆเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางทีก็ซูเปอร์ไปอีกหนึ่งทีนะครับสวยงามเอาที่เหลือกำไรเน้นๆพี่น้องเอ้ย ที่เหลือกำไรเน้นๆว้ายไอ้เก็บกระเป๋ามีบ่ มาอีกวะไอ้เก็บกระเป๋ามีบ่มีบ่ว้ายบังไงไอ้เก็บกระเป๋า13,000เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกอีกแล้วนะครับเอา บักลีก็ซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับ16,000หวานเจี๊ยบนะครับผมนะสวย spin สุดท้ายว่ายังไง มาแล้วมาแล้วโอ้ยตอดเล็กตอดน้อยตอดเล็กตอดน้อย <laughs> โอเคนะครับผมนะก็เรียบร้อยดีนะครับพี่น้องเนาะกับเกมอันแมวน้อยนะครับไม้ที่2ก็จบไปที่ 43,000เน้นๆเลยนะครับผมนะสวยงาม เอาโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะก็ยามเก่าก็ได้คือเก่าครับพี่น้องเอ้ยกับเกมแมวน้อยนะครับเอาทุน 15,000นะครับผมนะแตกมา50,000ก็เอาละนะครับไปพี่น้องเอ้ยไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะไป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 